Morning ค่ะทุกคนรันกำลังจะ กลับมาทำคลิปทวงคืนเอว 24 ค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังแบบอยู่ในความลังเลว่าแบบจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ไม่แล้วฉันจะทำได้หรอ ไม่ไหวแล้ว รันจะทำ fasting 24 ชั่วโมงค่ะ อาบน้ำล้างหน้ากันก่อนดีกว่าสภาพแบบ โอ้ my god รันรู้สึกว่าร่างกายรันแบบมันไม่ไหวแล้วอะค่ะ มันไม่ได้แล้วมันจะต้องกลับมาดูแลตัวเองแบบด่วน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 จีมากๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างทำให้ร่างกายมันแบบทรุดโทรมขนาดนี้หนึ่งเลยหลัก ๆ ก็คือการไม่ดูแลตัวเองนะ ตอนนั้นอะที่ทำไป EP 0 1 2 3 ใช่ปะแล้วก็หายไปเลยอะก็คือตอนนั้นอะทำได้เหลือ L24 แล้วมีไปเป็นนางแบบถ่ายแบบนะคะ ให้กับชีตด้วยนะคะทำคลิปไว้ตรงนี้นะคือตอนนั้นอะในคลิปเนี้ยก็คือ L24 แล้ว แต่ว่าที่ไม่ได้ทำต่อเลยมันมีสาเหตุหลักๆ เลยนะหนึ่งเลยก็คือตากล้องตอนนั้นที่แบบคอยถ่ายให้รันประจำอะน้องเขาลาออกไปไปสานความฝันของตัวเองไปเปิดสตูดิโอของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยแบบเหมือนไม่มีใครคอยแบบตามถ่ายให้เรารันก็เลยแบบเหมือนไม่ได้ทำ EP นั้นต่อประจวบกับตอนนั้นคือเราเครียดด้วยแบบเครียดมากๆ จากคนไม่เคยเป็นสิวอะก็คือสิวขึ้นระบบร่างกายพังแบบสุดๆ ทั้งแบบร่างกายจิตใจ แล้วก็แบบผิวพรรณอะไรเงี้ยก็คือพังยาวเลย ซึ่งถ้าถามว่าตอนนั้นทำได้ไหม ตอนนั้นทำได้นะคะ แต่ก็เจอวิกฤตเข้าไป แล้วก็กลายเป็นตะบะแตกแล้วก็หลุดไปเลยค่ะทุกคน เนี่ยโอเครันจะให้ดูตอนนี้นะ ก็คือแบบคนที่ส่วนใหญ่เห็นรันใน story IG อะจะเห็นแบบอย่างนี้ไง จะเห็นแบบอย่างนี้ใช่ปะเราก็แบบว่าเวลาถ่ายรูปเราก็จะมีการเกร็งหน้าเกร็งอะไรนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็จะดูแบบดูผอม เนี่ยเห็นปะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ผอม คือเป็นคนแบบ น่องตรงเนี้ย ใหญ่ด้วยอ่ะ ปิดไฟก่อนเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่า ก็มันเลยกลายเป็นว่ารันอ่ะก็เลยกลับมาอ้วนนะคะ แต่ว่าเหตุผลหลักๆ เลยที่รันคิดว่าทำให้รันกลับมาอ้วนอะนะ ก็คือตัวของรันเองตามใจตัวเองมากเกินไปนะคะ คือรันเป็นคนที่แบบชอบหาข้ออ้างให้กับตัวเองอะทุกคน วันนี้ฉันทำงานเหนื่อย ฉันขอให้รางวัลตัวเองในการกิน ซึ่งไอการให้กำลังใจตัวเองเนี่ย คนอื่นอะอาจจะแบบทำแบบเนี้ยแต่ไม่ได้ถี่ แต่ของรันมันคือทุกวันทุกคน แล้วก็ไหนๆเป็นการ comeback แล้วนะคะทุกคน อันเนี้ยรันเลยมีความตั้งใจว่ารันจะทำ fasting 24 ชั่วโมงค่ะ รันอะเคยลองทำ fasting หรือทำ IF มาบ้างแล้วอะไรเงี้ย รันก็ไม่แน่ใจว่ารันเรียกถูกไหมนะ ซึ่ง ทำแบบ 16-8 เหมือนที่แบบคนส่วนใหญ่นิยมทำกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้3วันแล้วรันรู้สึกก็ไม่เห็นมีอะไรเลยก็ไม่เห็นเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่เลยอาจจะด้วยระยะเวลามันสั้นนะแต่ทีเนี้ย จอนนี่นะคะเขาเคยทำ fasting มาประมาณ40ชั่วโมงแล้วอะแล้วรันก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบพอหลังจากที่เขาทำเสร็จอะเหมือนเขาดูสดชื่นขึ้นผิวพรรณเขาดูเปล่งปลั่งเหมือนเป็นการรีเซ็ตระบบในร่างกายเขาแล้วเขาก็อยากให้รันลองทำมากๆๆๆๆโอ้รันก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรันจะลองทำดูในคลิปนี้ซึ่งไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะเพราะว่า24ชั่วโมงมันยาวนานเหมือนกันนะทุกคน ก็คือการทำ fasting ของรันในวันนี้ก็คือห้ามกินอะไรใดๆก็ตามที่มีแคลอรี่นะคะแม้ว่าสิ่งของนั้นๆเครื่องดื่มนั้นๆจะเขียนว่า0แคลอรี่ก็ตามก็ห้ามกินเพราะจอนนี่บอกว่าไอ้พวกของพวกนี้มันจะแบบไปทำปฏิกิริยากับสมองมันก็เหมือนกับว่าเรากินอยู่ดีเพราะฉะนั้นห้ามกินสิ่งที่กินได้ก็คือน้ำเปล่าใส่เกลือนิดหน่อย เธอมองเก่ารัดทำไมในขณะที่คุยกันอยู่ทุกคนคือแบบนั่งคุยกันอยู่อย่างนี้เว้ยแล้วมันมีกล่องเก่ารัดวางอยู่ตรงนี้เอาไปไกลๆไม่แล้วฉันจะทำได้หรอ24ชั่วโมงตอนนี้ฉันก็หิวแล้วอะ คือฉันคิดว่าน่าจะมีคนอยากรู้แหละว่าบางคนเรียก IF บางคนเรียก fasting อะไรเงี้ยฉันจะให้เธอแบบอธิบายคร่าวๆเร็วๆให้ฟังหน่อยว่ามันต่างกันยังไงอะไรเงี้ย
การ fasting IF กับ fasting คือคนละแบบนะ IF ย่อมาจาก intermittent fasting ก็คือการ fasting แบบกินบ้างหยุดบ้างคำว่า fasting อย่างเดียวอ่ะก็คือเราจะไม่กินเลย 24 ชั่วโมง เราทำแค่วันเดียวก็ได้ นับแค่ 24 ชั่วโมง ส่วนเราจะทำบ่อยแค่ไหนนี่แล้วแต่เรา
อ๋อ
ถ้าทำทุกวันเราว่าไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าร่างกายคนเราอ่ะมันฉลาด ร่างกายเราจะชิน น้ำหนักเราจะไม่ลด คนที่อยากจะทำ fasting เกิน 24 ชั่วโมงขึ้นไปจะไม่ได้อยากแค่ลดน้ำหนักละ ซึ่งเขาบอกว่าวิธีการ fasting เนี่ยมันเป็นเหมือนเราสามารถไปรีเซ็ตระบบเผาผลาญของเราให้มันดีขึ้นได้ มันจะทำให้เราอ่อนเยาว์ขึ้น เพราะว่า ร่างกายเราเนี่ยมันต้องการอาหารใช่ไหม หลังจาก 24 ชั่วโมงไปเนี่ยเซลล์ในร่างกายของเราเมื่อมันไม่มีอาหาร วิธีการที่เซลล์เราจะหาของกินก็คือมันจะไปกินเซลล์ตัวเอง มันจะไปกินเซลล์เก่าที่อ่อนแอ
อืม
แล้วมันก็จะทำให้เกิดเซลล์ใหม่ขึ้นมา อย่างที่ 3 ที่จะได้คือเรื่องของสมาธิ เพราะว่าตอนที่เราไม่กินอาหารแล้วเรานั่งอยู่หน้าคอมไปสักพักอ่ะมันจะเข้ามาในโหมดที่แบบเขาเรียกว่า hyper focus คือเราจะโฟกัสอะไรได้แบบดีมากๆ
อืม
สมาธิไม่หลุด เพราะว่าเราไม่คิดเรื่องของกิน
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะมาตามติด24ชั่วโมงของการ fasting ของรันนาแล้วกันนะคะ ตอนนี้ 10:41 อันดับแรกเดี๋ยวรันจะกินกาแฟแบบกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล อเมริกาโน่ทุกคน ไปทำงานกันค่ะ ฉันจะต้องทำได้ ตอนนี้ก็คือ 5 โมงเย็น เริ่มมือสั่นนะคะ ไม่มีแรงนะคะ เริ่มเวียนหัว จะอ้วก จะอะไรอย่างเงี้ย คอก็เริ่มแห้งทั้งที่พยายามจิบน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็หงุดหงิดด้วยค่ะทุกคน แบบรู้สึกว่าใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจ โอ้ ฉันจะรอดหรือเปล่าอ่ะ ฉันหิว แล้วคนก็จะงงว่าทำไมฉันมานั่งอยู่ตรงมุมนี้ตลอดตั้งแต่เช้า อันนี้ก็คือมุมในห้องครัวนะคะทุกคน หรือว่าเราหิวว่าเราอยู่ในห้องครัว ท้องฉันเริ่มมีเสียงแบบลำไส้เคลื่อนตัว
นี่จะฟาสกี่ชั่วโมง
24 ชั่วโมงครับ
โห
ตอนนี้ฉันกำลังแบบอยู่ในความลังเลว่าแบบจะไปต่อหรือพอแค่นี้เว้ย
อีก6 ชั่วโมงเอง
ถ้าออกจากฟาสแล้วก็ให้กินอะไรที่มีประโยชน์ เราเคยทำ bone broth ไว้ให้จอนนี่ ซึ่ง bone broth ที่เราเคยทำไว้มันก็จะแบบมีกระดูกของหมูของไก่ หอมใหญ่ celery ประมาณนี้ เราทำไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วเราก็เหลือก็เข้าใน freeze มันก็จะแบบอยู่ได้นานมากๆ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวถ้าออก fast ก็คงจะกินอันนั้น เหลืออีก 4 ชั่วโมงสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ เริ่มไม่ค่อยหิว แต่ว่าจิตใจอ่ะ ก็ยังจดจ่ออยู่ว่าถ้าครบเที่ยงคืนแล้วจะกินอะไรดี ตอนนี้ ก็เริ่มโอเคแล้วนะคะทุกคน อีก 3 ชั่วโมงครึ่งสุดท้ายใช่ไหม ดีนะ มีเธอทำเป็นเพื่อน
ไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว เธอถ่ายฉันอยู่เหรอ
เป็นไรแสบท้องเหรอ
จากแสบท้องเมื่อกี้แล้วตอนนี้ก็หิวเลยกำลังคิดว่าคอนเฟกวางไว้ตรงไหนนะ เกาลัดประกันทิ้งไปหรือยังนะ หรือว่ากินน้ำส้มเย็นๆที่อยู่ในตู้เย็นด้วย
<laughs> เธอพูดแล้วฉันก็หิวไปด้วยอย่าพูดเลิกพูด
น้ำลายฉันไหลแล้วตอนนี้
<laughs> อืม
ทุกคนครบเวลาแล้วค่ะ และสภาพของดิฉันก็คือเพิ่งอาบน้ำสระผม พออาบน้ำสระผมเสร็จ หิวค่ะตอนนี้เกือบเป็นลม เดี๋ยวเราไป breakfast กันด้วย bone broth ค่ะ
Crave your affection when I stepped in sweet confection.
Bone broth ค่ะทุกคน
I need your my sugar.
เราไปรื้อตู้เย็นมาเราก็เจอสิ่งนี้ ไข่ม้วนญี่ปุ่น ซึ่ง กินเหลือไว้เท่านี้นะคะ เราก็จะเอาออกมากินค่ะทุกคน สรุปก็เลยไปทำสเต็กมานะคะทุกคนแต่เป็นสเต็กปลา
Baby, I crave your affection. When I stepped in sweet confection, I need your my sugar.
ความรู้สึกตอนนี้ก็คือหนึ่งเลยรู้สึกว่าเราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้คือมันหิวหลายครั้งมากแต่ความรู้สึกตอนนี้ก็คือว่าเรารู้สึกแบบเฟรชขึ้นนิดนึงเปล่าหรือตอนนี้มันก็เริ่มดึกแล้วมันก็ง่วงแล้วมันก็ความรู้สึกมันก็สับสนนิดนึงอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตแล้วกันนะคะว่าอาการเป็นยังไงเพราะตอนนี้เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เฟรชขนาดนั้นเพราะมันก็เริ่มง่วงอะโอเคนะ
When I stepped in sweet confection, I need your my sugar.